สวัสดีครับเฮาปะกันแหมแล้วนะครับ ซึ่งที่เมื่อก่อนนี้ก็เป็นคลิปแรกๆเนาะแต่ครั้งนี้เป็นคลิปที่สอง เฮามาถ่ายทำกันวันนี้นี่ก็ค่อนข้างจะหน่วยมันก็จะเติบโตใกล้จะดีเก็บแล้วเนาะนี่ก็ภายในบ่กี่วันก็คงจะเก็บกันละ ดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมก็เลย ขอแนะนำท่านพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับ โปรด คิดพิจารณาดูเนาะที่ทำมาณวันนี้เนี่ย ได้ผลสักเท่าใดงามถูกใจท่านทั้งหลายก่อนะครับ นะฮะนี่ก็ยังแบบถึงเวลาจะเก็บแล้วเนาะ ก็ใกล้ๆแล้วครับผมเนี่ยภายในเดือนนี้ก็คงได้เก็บละ โอ้ โห ผลผลิตครั้งนี้ โอ้มาหือมาเลย นะครับดูแล้วก็ประทับใจครับ โอ้หน่วยมันงามลูกเลี้ยนกันผิวก็งามดีครับผม นี่แหละครับ นะครับนี่พวงนี่ก็พอดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคละ แต่พวงนี้ก็ครับนี่ครับผมเยอะเลยใหญ่เลยครับผมเนี่ยลูกโตครับ พอเนี้ย เหมือนน่าเชื่อครับช่วงเมื่อกี้วันที่ผ่านมาเนาะ ประเด็นนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับดูนี่ครับ ลูกใหญ่ครับผมอยู่ข้างในก็ยังงามเลยเนี่ยพอเนี้ย โตๆทั้งนั้นเลยเนี่ยถ้าเห็นก็ครับผมเนี่ยถ้าท่านเห็นนี่ท่านจะโอ้พอเนี้ย นะครับผลผลิต ที่ทำด้วยออนซอนและซันโวนะครับผลผลิตมันได้มาขนาดนี้ ผมก็ถือว่า โอเคเนาะนะครับผมปิดที่หน้าพอใจครับนี่ งามเต๊ะพอนะ โอ้ซึ่งที่ว่า ทำมาได้หลายสูตรหลายตอนเนาะที่ผ่านมาแต่มาประทับใจครั้งนี้ครับโอ้นี่จะใจออนซอนฝาเขียวกับซันโวนะครับ อย่างละฝาเนาะนะครับตัวน้ำ1ถัง200 ลิตรเนี่ยเราจะมาบวกใส่กัน2ฝา2อย่างเนาะอย่างละ1ฝา กับผมนี้พ่อเลี้ยงมงคลหรือพ่อเลี้ยงคำปันนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ตรงนี้ก็เรียนเยอะมาพอสมควรละ ประเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งดีว่าบอกกี่วันนี้ก็จะได้เก็บแล้วเนาะ ดูดิสวยครับสวย นะครับ ตัวซีแทบบ่มีเลยนะครับเนี่ย ตัวซีแทบจะบ่มีเลยสุดยอดครับ ซึ่งทำลำไยมาก็เพิ่งจะมาเจอปีนี้แหละครับที่ว่าให้ผลคุ้มค่ากว่าทุกปีที่ผ่านมาดูนักมันนักจะปวดแขนนะ น้ำหนักมันดี แขนจนล้าเลยวันนี้นัก โอ้ขนาดเลยเนี่ยมาฮือแม่เลยเนี่ย บอกหูตาใดเป็นตาใดเนี่ย ถ้าเขาจะมานับหน่วยใส่กันนี่เขานับแบบแปะเนอะ พอนะพอผลงานของออนซอน และซันโวนะครับผม ฮอร์โมน2ตัวนี้รู้สึกว่า จะได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับผม เกษตรกรท่านใดอยากจะฮู้ก็ลองทดลองด้วยตนเองครับทำด้วยตนเองแล้วก็จะฮู้ดีเนาะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมทำมานี่ผมรู้สึกว่าประทับใจและก็จะใช้ตัวนี้ตลอดไปละครับนะฮะ ดังนั้นขอให้ท่าน โปรดพิจารณาว่าลองดูแล้วครับว่ามันสวยก่ออันนี้ของจริงนะครับมันไม่ใช่ว่า ไปถ่ายทำว่าเปิ้ลของเปิ้ลแม่นะครับนี่ของกับผมโดยตรงนะครับอันนี้แหละครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยพอกันแล้วกันเนาะเกษตรกรทั้งหลายนะครับ โอเคครับมาดูนี่ครับมาดูผลผลิตลำไยของกับผมในครั้งนี้นะครับดูนะครับเนี่ยข้างบนนี่แหละครับเนี่ยผมยื้อบ่บะเติงเนี่ยพอเนี้ยเดี๋ยวมันหย่อนลงมาแล้วเนี่ยพอปุ๊บพอก้อนมันเนี่ย หน่วยเต้ากันหมดเลย นะครับเนี่ยเสมอกันหมดนี่ครับทั้งพวงงานอย่างที่เห็นนี่แหละครับเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดครับผม โอ้แมวสวนบะเว้นแต่ละวัน <laughs> เขาเมาบะลำไยเนาะ <laughs> โอ้ลูกสวยดูพอพวงมันเนี่ย ใหญ่มากๆลูกก็เยอะตัวลูกก็เสมอตัวแล้วก็เลี้ยนกันตัวพอเนี้ย ดูพอเนี้ยสุดยอดจริงๆ ครับโอเคโอ้โห พอดูดิ พวงเบิ่มเทิมเลย โอ้พอเนี้ย ขนาดมันสูงอย่างนี้นะพอมันหน่วยอยู่ตรงบนเนาะ พอเนี้ยแม่นหมดเนี่ย โอ้จนพอหันเดือนหันดาว โอ้ผมจะปามาจิ้มลำไยดูนะครับ ว่าลูกมันใหญ่ขนาดนี้เนื้อมันจะขนาดไหนคอยนวลที่สวนลำไยนะครับดูนะครับดูเนื้อมันนะครับนะฮะแล้วผมจะจิ้มดูเนอะว่าอร่อยลำมกใดนะครับ ดูเมล็ดตัวครับเมล็ดก็น้อยเมล็ดมันไม่ใหญ่ หวานแต๊ะ หวาน หวานแต๊ะ โอ้กรอบหวานโอ้กลมกล่อม บ่ใช่ว่าหวานจืดๆนะครับอันนี้ไม่ใช่หวานจางนะครับอันนี้มันจะหวานแต๊ะเลยครับมัน สุดยอดสุดยอดหวานแต๊ะ ลูกดกแน่นแต่ก็ลูกใหญ่เสมอกันนะครับ อันนี้แหละครับเป็นผลงานของออนซอน และ ซันโวฝาขาวและฝาเขียวเนาะ ครับผม พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดถ้าว่าสนใจนะครับ จะได้ก็ติดตามมาได้นะครับผมนี่นะครับ ลูกก็จะสวย นะครับเหมือนกันหมดเลยครับผมนี่แหละครับคือสายงานของพ่อเลี้ยงคำปันเด้อ ที่ผ่านมาที่ถ่ายทำไปหรือที่ถ่ายส่งไปก็ คือครับคือผลงานของกับผมทั้งนั้นเลยนะครับ มาครั้งนี้ก็จะได้เก็บกันละคงไม่กี่วันนี้ละเนาะ นะครับที่คลิปต่อไปก็คงจะเป็นรุ่นเล็กนะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นรุ่นใหญ่เนาะ รุ่นเล็กที่กันยังรอที่จะจำหน่ายครั้งต่อไปก็ยังมีเห็นเยอะครับผมนี่นะฮะ โอเคนะครับ เยี่ยม สวัสดีครับ